สวัสดีค่ะ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้ช่องนี่นี่ Channel จะมานำเสนอ สูตรบนเดินดีนะคะพี่น้อง สูตรนี้ก็เดินดีตลอดเลยค่ะ สูตรเลขประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ สูตรพ่อหนุ่มไทยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมานำเสนอเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขมันเดินดีเข้าดีก็เลยอยากให้พี่น้องได้ ตามต่อนะคะ ค่ะท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี่นี่ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆ มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะ ค่ะต่อไปก็มาฟังพ่อหนุ่มไทยเพิ่น อธิบายเนาะค่ะ สูตรนี้ใส่หลักใด มาบวกกันมาคำนวณเบิงไปนำกันเลยค่ะเอาพ่อหนุ่มไทยว่าบัดที่นี่
มาสิพาเฮ็ด สูตรวิธีคิดนี่เด้อวิธีคิดเฮาก็ ใส่ ของรางวัลที่หนึ่งก็คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่แหละเฮาเอามาคำนวณ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเฮาก็เอามาวางจับตั้งไว้นี่ ห้าหลักร้อยเจ็ดหลักสิบเก้าหลักหน่วย เฮานับเพิ่ม ทีละหลักทีละหลักห้ากับหก เจ็ดกับแปด เก้ากับศูนย์นี่พอนับเพิ่มมาได้อย่างละแต้ม แล้วเราก็จับ ไอ้เลขที่ได้ผลลัพธ์นี่บวกกัน ก็คือหกบวกแปด บวกศูนย์ ก็ได้เท่ากับสิบสี่เนี่ยสิบสี่เฮาก็จะหลักหน่วยเฮามาวางไว้นี่
วางไว้กลางบ่ค่ะ
วางไว้วางไว้นี่เลขสี่เฮาเอาแต่หลักหน่วยเนาะมันได้สิบสี่ เอาแต่หลักหน่วยบัดทีนี้เฮาก็ลดหนึ่งแต้ม คือสาม แล้วก็เพิ่มหนึ่งแต้มเป็นห้า พอเฮาเพิ่มมาหนึ่งแต้มเป็นห้าเฮาก็นับเรียงไปเลยบัดนี้ ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งนี่ เราบัดที่นี่เลขมันจะอยู่ในนี่ เนี่ยเนี่ย
ในสี่เหลี่ยม
ในสี่เหลี่ยมนี่นี่
สี่เหลี่ยมข้างล่าง
แม่นสี่ตัวนี่ล่ะอยู่นี่มีหกมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์เลขนี่มันจะติดอยู่นี่มันจะเข้าอยู่มุมนี่ตลอด
เอามุมเดียวนี่เนาะ
แม่นอยู่มุมเดียวนี่ตลอดเลขติด ติดไอ้ เลขบน
ติดบน
ติดรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยติดเนี่ยสิบหน่วย
ติด ติดบนตัวเดียวหรือสองตัว
ครั้งเทื่อก็มาสองตัวถึงร้อยหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยจังซี่มา คันละงวดคันละงวดก็มาสิบหน่วยจังซี่แหม
จ้ะ
บัดที่นี่ พอเราได้ตัวนี้มันออกหยังบัดที่นี่มันออกเก้าเจ็ดสองเห็นบ่ นี่มันเข้าเก้ากับเจ็ด
เป็นเลขเป็นเลขโต๊ด
เห็นบ่นี่เก้าเจ็ดสองเห็นบ่นี่ มันเข้าเจ็ด
อืม เข้าเจ็ด
แม่นหลักร้อยก็คือเก้าก็เข้านำกันหลักร้อยก็เด้ เก้าเจ็ดสอง เนี่ยวิธีคิด งวดต่อมาเราก็เอาร้อยสิบหน่วยมาตั้งไว้แล้วก็นับเพิ่มแต้มเก้าแล้วก็ศูนย์ เจ็ดกับแปด สองกับสาม ทีนี้เราก็มาร่วมกันผลลัพธ์นี่ศูนย์บวกแปดบวกสามได้เท่ากับสิบเอ็ดนะเราก็เอาแตลักหน่วยคือเลขหนึ่ง ทีนี้เราก็มาลดแต้ม หนึ่งแล้วก็มาศูนย์ แล้วก็นับอีกเพิ่มแต้มอีกหนึ่งสองนะแล้วก็เพิ่มไปสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดนะก็เอาอยู่มุมเก่านี่แหละนี่ สี่ตัวนี่มีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดนี่ ออกหยังว่าจะมาแปดหกหนึ่งเนี่ยเห็นบ่ แปดหกหนึ่งเข้าหก
เข้าหก
นะ นี่ละ งวดต่อมา เฮาก็ เอา ร้อยสิบหน่วย มาตั้งแล้วก็นับเพิ่มแต้ม แปดแล้วก็เก้า หกกับเจ็ด หนึ่งกับสองอ่าทีนี้เขาก็มาบวกกันในผลลัพธ์นี่ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกสองได้เท่ากับสิบแปดเขาก็เอาตัวเลขแปดวางไว้นี่แล้วก็ลดแต้มมาทีนี้ลดหนึ่งก็คือเจ็ด เพิ่มแต้มนี่เพิ่มหนึ่งก็คือเก้า เนี่ย ทีนี้เขาก็พอเก้าแล้วเขาก็นับเรียงไปเลยว่าทีนี้เก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้านะเขาก็เอามุมเก่านี่ละเลข
มุมเก่าเนาะค่ะ
มุมเก่ามุมเก่าก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีสี่เลขติดนั่นบ่ล่ะ
อืม
เขา หยังบัดนี่มันออกหยังห้าหนึ่งเจ็ดเขาหนึ่งเห็นบ่นี่
เข้าหนึ่ง
แม่นอยู่ในกรอบนี่แหละอยู่ในสี่ตัวนี่
อืมในกรอบนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อยู่มุมนี้
อยู่มุมนี้มุมเดิมเด้อค่ะพี่น้องให้
อยู่มุมเดิม
สังเกตเบิ่ง
อืม
ว่าอยู่จุดเดิม ค่ะ ทีนี้เราก็ไปเบิ่ง งวดของวันที่
งวด งวดวันที่
ที่มันสิออก
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
เออนี่เด้องวดวันที่หนึ่งนี่เฮ็ดนี่มันที่เป็นจั่งซี้ งวดวันที่หนึ่งตุลานี่ งวดที่วันที่สิบหกกันยามันออก เก้าสามห้า เฮาเก่าเก้าสามห้านี่มามาตั้ง แล้วก็นับเพิ่มแต้ม ก็คือเก้าก็เป็นศูนย์ สามก็เป็นสี่ ห้าก็เป็นหก ผลลัพธ์เราก็เอามาบวกกันคือศูนย์บวกสี่บวกหกนะก็สิได้สิบแต่ว่าเราเอาแต่เลขศูนย์นะศูนย์นับลดแต้มก็คือเป็นเก้าเพิ่มแต้มก็คือเป็นสิบเออเป็นหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วเขาก็นับเรียงไปเลยว่าทีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาอยู่มุมเก่านี่แหละนี่เลข
มีสอง มีสาม มีห้า มีหก
นี่ล่ะงวดวันที่หนึ่งตุลาเลขจะมีอยู่นี่ติดนี่มีสองมีสาม
มีมีติดอยู่นี่ล่ะ
แมนมีห้ามีหกนี่มีสองมีสามมีห้ามีหกนี่สี่โตนี่ติดแท้รางวัลที่หนึ่ง
อืม
นี่นี่มันก็สิเด่นเนี่ยเห็นบ่เด่นสองสามห้าหกนี่ติดนี่แน่นอน
อืม
แล้วอีกอันหนึงที่สังเกตในให้ เอฟ ซี เพิ่นสังเกตเบิ่งเด้อในเลขจำนวนที่มีมาอยู่นี่นี่
ที่เราเฮ็ดมาเนี่ย
เฮ็ดมานี่มันจะเข้าหมดทั้งสามโตเลยเด้นี่ร้อยสิบหน่วยจะอยู่ในนี่อาจจะอยู่ทางนอกกรอบนี่ก็ได้ซุ่มหลักร้อย
อืม ให้สังเกตเบิ่งแม่นบ่
แน่นหลักร้อยจะอยู่นอกกรอบหลักร้อย
ให้เราจับออกมาตัวใดตัวหนึ่งคันคิดว่ามันสิออกเนาะ
แม่น เลข บัดที่นี่เลขที่เหลือจากนี่บ่มีอยู่ในนี่ถือว่าเป็นเลขบ่เด่นเป็นภาษาเลขเพิ่นก็ว่าคือเป็นเลขดับ
เลข อืม
นะงวดวันที่หนึ่งตุลานี่คือแปดบ่มีเลยอยู่ในนี่
อืม เรายกตัวอย่างงวดอื่นเบิ่งดูค่ะ ว่ามันดับอีหลีบ่
กันยังงวดนี้ นี่งวดนี้เห็นบ่นี่งวดนี้มีมันมีเลขอยู่ในนี่มันมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกบ่มีเจ็ดนั่นบ่อยู่ในนี่
บ่มีเจ็ด
แม่นแล้วมันออกหยังออกเก้าสามห้าเห็นบ่
อืม เจ็ดบ่มา
เก้าสามห้านี่
อืม
เออของเฮาต้องติดอยู่ในนี่ล่ะ
อื
แต่ว่าเจ็ดบ่มีนี่เห็นบ่นี่เจ็ดถือว่าเป็นเลขดับซะมันบ่เด่น
ม ดับเลยแต่ว่าภายในสามตัวนี่มันก็เข้าอยู่ในนี่ทุกงวดเลย
อยู่ในนี่ทุกงวด
อื
สิบหน่วยแต่ว่าร้อยอาจจะอยู่ทางนอกนี่ร้อย
ม ร้อยอยู่ข้างนอก
แต่ว่าตัวบ่มีอยู่ในนี่นี่คือเป็นเลขดับไปเลยเนี่ยสูตรนี่งวดนี้คือกันนี่เอายกตัวอย่างอีกงวดหนึ่งนี่เห็นบ่นี่
ดับ อืม อืม
มันออก
เจ็ดห้าศูนย์ติ
สี่เจ็ดห้ามันนี่นี่มันได้นี่มันออกสี่เจ็ดห้าเห็นบ่นี่
อืม
งวดนี้ดับสามนี่มันบ่มีสาม
แล้ว บ่มีสาม
บ่มันออกสี่เจ็ดห้านี่เห็นบ่นี่นี่
สี่ สี่ก็อยู่ก็มา
สี่เจ็ดห้าเห็นบ่สี่อยู่ทางน้อกแต่ว่าหลักหน่วยหลักสิบมันจะอยู่ในนี่
โอ อืม อืม
นี่นี่คือจุดสังเกตอันหนึ่งสูตรนี่นี่งวดที่วันที่หนึ่งตุลานี่อยู่ในนี่สิบหน่วยที่อยู่ในนี่หลักร้อยจะอยู่ทางนอกนี่แหละ
อยู่ทางนอก อื
นะ
ม
นะเลขแปดบ่มีแม่นบ่เลขแปด
แม่น ก็เลยเอาเป็นแปดเป็นดับ
คือถือว่าดับซะเลขแปดนี่ละนี่คืออันจุดสังเกตอันหนึ่งนะ
ค่ะ พี่น้องนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องก็คงจะเข้าใจเนาะค่ะ เพิ่นอธิบายเข้าใจดีอยู่ ค่ะ เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะ นำไปใส่ไปจับคู่เบิ่งว่ามันจะได้ตัวใดค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงส่ำนี้ค่ะ ก็ให้พี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้พี่น้องร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่ค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ